ต่างชาติตะลึงใบเฟิร์นกับลุคเดรสสีดำเปลือยหลังในกรุงปารีสสวยสะกดทุกสายตา อีกหนึ่งนักแสดงสาวที่มีโอกาสบินตรงไปร่วมงานไกลถึงปารีสสำหรับใบเฟิร์นพิมชนก ในฐานะ brand ambassador โลเอเว่ในกรุงปารีสบอกเลยว่าแต่ละลุคแต่ละวันเสิร์ฟความปังไม่แพ้กัน อย่างลุคล่าสุดใบเฟิร์นดึงความเป็นอินเตอร์ออกมาได้อย่างลงตัว ขณะเข้าร่วมชมแฟชั่นโชว์ LOEWE Spring Summer 2025 มาในเดรสเปลือยหลังสีดำบวกกับเมคอัพสุดปังเฉี่ยวได้ใจ มาพร้อมกับอินเนอร์ทรงพลัง พร้อมกระเป๋ารุ่น iconic mini Flamenco สีแดงจากคอลเลกชันรันเวย์ LOEWE Autumn Winter 2024 สะท้อนความงามแบบฉบับโลเอเว่อย่างสมบูรณ์แบบ ทำเอาสะกดทุกสายตา พิมชนกเกิดเมื่อวันพุธที่วันที่ 30 กันยายน พศ 2535 ที่กรุงเทพมหานคร เป็นบุตรคนโตของครอบครัวชาวไทยเชื้อสายจีน โดยนามสกุลลือวิเศษไพบูลย์เพี้ยนมาจากแซ่เหลือ LU บิดาทำธุรกิจเกี่ยวกับการส่งออก มารดารับราชการเป็นนักสังคมสงเคราะห์ มีน้องชายหนึ่งคนในวัยเด็กเธอได้รับการส่งเสริมให้เป็นนักกีฬายิมนาสติกลีลา เคยลงแข่งขันได้เหรียญรางวัลประเภททีมหลายครั้ง ขณะที่พิมชนกเรียนอยู่ชั้นประถมปีที่ 6 มีทีมงานโมเดลลิ่งที่กำลังค้นหานักเด็กหน้าใหม่ได้มาพบเข้าที่สนามฝึกซ้อม จึงได้ชักชวนให้มาถ่ายโฆษณารองเท้านักเรียนยี่ห้อหนึ่ง และเป็นจุดเริ่มต้นของการเข้าสู่วงการบันเทิงเป็นครั้งแรก เธอสำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนมีนประสาทวิทยาและโรงเรียนเทพอักษรระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนนวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าและระดับปริญญาตรีที่คณะศิลปกรรมศาสตร์เอกการแสดงและกำกับการแสดงมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒรุ่นเดียวกับวิศรุตหิมรัตน์สุวพิชไตรพรวรกิจ ก่อนมีชื่อเสียง เธอเป็นนักแสดงสมทบในภาพยนตร์ไทยมาแล้วหลายเรื่อง เช่น ภาพยนตร์สั้นเฉลิมพระเกียรติแด่พระผู้ทรงธรรมตอนทะเลของก้อย ภาพยนตร์ห้าหัวใจฮีโร่อันหนึ่งคิดถึงเป็นอย่างยิ่ง และที่ออกฉายในเดือนมีนาคม พศ 2552 ต่อมาจากการเป็นนักแสดงนำในภาพยนตร์ไทยเรื่อง สิ่งเล็กๆที่เรียกว่า รักเข้าฉายเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม พศ 2553 ทำให้พิมชนกมีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก เนื่องจากความสามารถในการแสดงของพิมชนกที่ทำให้ผู้ชมมีความรู้สึกร่วมและคล้อยตามไปกับตัวละครที่แสดงได้เป็นอย่างดี ส่วนผลงานภาพยนตร์ของพิมชนกต่อไปคือโคตรสู้โคตรโสฉายในเดือนธันวาคม พศ 2553 และ Love Summer รักตะลอน on the Beach ฉายเมื่อตุลาคมปี 2554 เธอร่วมเดินทางไปโปรโมทภาพยนตร์ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่า รัก ที่ประเทศจีนเมื่อต้นเดือนมิถุนายน ซึ่งเป็นที่สนใจกับสื่อและแฟนคลับชื่นชอบภาพยนตร์เรื่องนี้และให้การต้อนรับพิมชนกเป็นอย่างมาก กระแสภาพยนตร์ยังทำให้เธอมีโอกาสได้ร่วมแสดง รับเชิญในภาพยนตร์สัญชาติฟิลิปปินส์เรื่อง Suddenly It Magic ที่เข้าฉายในฟิลิปปินส์ปลายเดือนตุลาคม 2555